adv 350 นะครับผมติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวนี้แบบไม่เจาะรถนะครับ ติดตั้งแบบไม่เจาะรถนะครับ1คู่ตัวนี้ 30 วัตต์ สีเหลืองสูงเหลืองต่ำนะครับ มีแค่ 2 ลำแสงนะครับ คือ 2 step เท่านั้นนะครับ เปิดได้สูงและ เปิดได้ต่ำแล้วก็สูงต่ำพร้อมกันนะครับมาดูลำแสงแรกนะครับ อันนี้ไฟหน้าเปิดอยู่นะครับผม แสงไฟหน้ากับแสงไฟถนนเนี่ย สู้ไฟถนนผมไม่ได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นไฟเหลืองนะครับ 30 วัตต์นะครับ เป็นไฟต่ำนะครับ อันนี้สูงต่ำพร้อมกันนะครับผม ต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ อันนี้รุ่นถูกสุดเลยนะครับ เริ่มต้นที่ 2,000 เท่านั้นนะครับ รับประกัน 6 เดือนเท่ากันนะครับผม นะครับ แสงไม่แยงตานะครับ ไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับ วิ่งลงพื้นเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ แสงที่เห็นนี่คือ วิ่งลงมาจากสปอตไลท์ลงมานี่เลยนะครับ คู่เดียวจบนะครับ SUNBEAM พร้อมประกัน 6 เดือนเต็มสนใจก็ทักแชท มาคุยรายละเอียดได้เลยครับ